สวัสดีครับ วันนี้เรามาเป็นหนอนนะครับ หนอนแบบนี้ ซึ่งเขาใส่มงกุฎและทีนี้ ต่อไปไปกันดีกว่า อันนี้เหมือนมีลายให้เลือกเขาด้วย อืม มันเราสามารถใส่ลายอะไรได้ เช่นได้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 ไม่ได้ครับ ผมจะเอา
เหลือดินสอกันหมดแล้วใช่ไหมแล้วนาเนียเหล่ายัง
สี ทอง
อัพทูเนีย
เรียบร้อยเอาออกส้มๆหน่อย เหลืองไล่ลงไปส้ม แล้วส้มก็ไล่ลงไปแดง เรียบร้อย ได้หนอนละนี่ สำหรับหนอนของผมไปเล่นกันโอเค ตอนนี้เรายังสั้นอยู่นะคะ ทุกคนจะเห็นแล้วดึงสี และทุกคนจะเห็นสี สีส้มเริ่มงอกออกมาหรือสีแดงกันแน่เด็เริ่มงอกออกมาละเริ่มกลายเป็นเจลลี่แล้ว วันดีดอกเจลลี่จะได้กินนายสักที เอ๊ะเอามาเป็นเจลลี่แล้ว อ่ะไปหาซื้อได้เลยนะครับเจลลี่แบบนี้โอ้โห พอเห็นผมอยากกินเลยดูดิ อะเดมีสองรสชาติด้วย สงสัยตัวแปลกกว่าใน ตัวแปลกที่สุดในเซิร์ฟแหละ ตัวแปลกที่สุดในเซิร์ฟนี่แหละตัวแปลกตัวแปลกที่สุดเลย ดีกะปิกะปิกะปิโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหลืองนั้นอย่าเข้าใกล้ มันมีคนอยู่ แล้วเหลืองนั่นก็ยิ่งตามมา โอ้โหแล้วดูดิเริ่มขึ้นสีแดงสีแดงเขาเริ่มยาวเลยครับนี่ แล้วเราก็จะเริ่มมีหลายสีขึ้น นี่ เป็นไงยาวแล้วโอ้โหแล้วนั่นอะไรเนี่ย หนอนแฮปปี้ เออมันมาเล่นอะไรกันอีกเนี่ย นี่เป็นไงเพิ่มมาสารอาหารเยอะๆเลย นี่ เป็นยังไงเริ่มขึ้นสีเหลืองใหม่แล้ว ใช่พอเราทำเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มขึ้นสีสีใหม่ นี่ เรามีสี หวัดดีเออสีธาตุชัยใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าตัวมัน
ดี อือหือ
ก็โตไปตาม มาดูย้อนหลังแล้วมันเร็วนะพอคิดไปข้างหน้ามันไกล
โอ้กินเรื่อยๆครับผม
ใช่
หนอนแบบผมจะมีหลายรสชาติมาก แล้วดูหนอนดิเริ่มขึ้นสีเหลืองใหม่
อะไรไม่รู้
นี่ ตอนนี้ยังไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวนี่ตัวไหวนะเนี่ย โอ้ my god โอ้แล้วไอ้หนอนน่ากูไหว เอ้ยตัวใบยาวขนาดนี้ในเซิร์ฟ มันจะได้อยู่มั้ง โอเครอไปแป๊บ นี่เป็นไงหนอนชาติไทยของเรา ตรงสีอยู่พอดีเลย สีแดง เย่ธงชาติไทยของเราก็ต้องมีสีแดง นี่ธงชาติไทยเรามีสีแดงเนาะต่อไปก็สีขาว อันนี้ผมถูกแล้วใช่ไหม ต่อไปก็สีน้ำเงินต้องมีสองขีดนะครับน้ำเงิน นี่ แล้วก็น้ำเงิน นี่ แล้วนี่คือธงชาติไทย
เนี่ยมาดูนี่ก่อนสิ
เรียบร้อย
มาดูนี่ก่อน
เสร็จแล้ว
ฉันเกลียด
โอเคครับผมเป็นหนอนไทยละทีนี้ผมจะไปเริ่มเกมในโหมดออนไลน์หรือเพื่อนๆจะสงสัยละว่าโอ้นี่มันใครกันแล้วนั่นน่ะโอ้นี่มันหน้าตาของคุณนะเนี่ย
ไม่ต้องเริ่ม
โอเคหนอนชาติไทยกำลังเริ่มนะครับตอนนี้ ในประเทศไทยกำลังเริ่มกำลังทาสีนะครับตอนนี้ประเทศไทยกำลังค่อยๆทาสีเรื่อยๆนะครับแต่การทาสีต้องใช้หมึกจำนวนมากทำให้ทำให้หนอนพวกนี้อยากได้ทาสีจึงต้องกินข้าวจำนวนมากทำให้ตัวยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องทาสีไปเยอะๆซึ่งมันจะเป็นธงไทยติดธงไทยเลย ตอนนี้กำลังออกสีขาวนะครับตอนนี้ แล้วเราก็จะได้ธงไทยแบบติดซ้อน เรียบร้อยดีเป็นไง เรียบร้อย กันเป็นประเทศไทยแล้ว หวัดดีเพสโตนยินดีที่ได้รู้จักโอ้ หวัดดีฉันคือชาติไทยหวัดดีฉันชาติไทย หวัดดีเพสโตนเราเป็นเพื่อนกัน วุฟ ดูดิไม่มีใครเคยทำประเทศตัวเองเลยนะ อืมเราดูพวกนั้นดิกินของ
โหลด Garden of Ben Ben
โอเคสวัสดีครับผมหนอนไทย ตอนนี้เรากำลังขึ้นสีไทยนะครับตอนนี้เขากำลังทาสีไม่ต้องห่วง ตอนนี้ประเทศไทยของเรากำลังมาแล้วครับโอเค นี่เป็นไงแอบทำธงสีไทยด้วยคนทำเกมมันจะบอกว่าอะไรเนี่ย นี่เป็นไง ทำธงไทยทำธงไทยทำธงไทยเออ
อายุยี่สิบ
นี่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 เป็นไงธงไทยตอนนี้ธงไทยของเราเริ่มแล้วโอ้โอ้โอ้หวัดดีไอ้เจ้าธงไทยเออ เออเออเออ
ร้อยบาท
ดีอย่ามาเล่นจู้จี้กับฉันเหรอไอ้เจ้านี่ เยอะ
อีกสิบสามปี
โอเค นอนนอนนอน นอนค่อยๆกินนะครับโอเคปิดเสียงเลยเกมนี้ไม่ค่อยมีเสียง เดี๋ยวนะขออนุญาตปิดเสียงนะ คลิปใบ ใบกับหูบัดกา ไม่เป็นไรเปิดเสียง มันไม่มีเสียงก็จริงนะ แค่นี้มันมันเงียบสงบมากเหมือนมันไม่มีอะไรเลยอะ แล้วดูดิ ตอนนี้เรากำลังทาสีประเทศชาติไทยซึ่งมันใช้หมึกจำนวนมากเลยดังนั้นผมขอหมึก
พี่โน
หมึกเด็ก เอ้ยเกือบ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 
พี่โนมีเพื่อนสนิทไหมครับ
ตัดมาอีกทีธงชาติไทยของเรามีสองธงติดกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เองชาติไทยของเราได้ติดกันเป็นเป็นปึกดูดิตอนนี้ธงชาติไทยของเราได้ติดกันเป็นปึกละ ชาติไทยสีสีแดงโอ้โห สีเขียวน่ากลัวมาก เอ๊เป็นไง ชาติไทย <laughs> ชาติไทยใครเป็นคนไทยบ้างครับในเซิร์ฟนี้มองเห็นผมไหมครับผมเป็นคนไทยผมจะทำธงไทยคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าคุณสามารถก๊อปผมไม่ได้คุณอย่าก๊อป ที่ผมอยู่ประเทศไทยผมจะสามารถทำธงไทยได้ นี่เป็นไงธงไทยธงไทย ธงไทยจ้าหนอนหนอนหนอนธงชาสีธงไทยเรียบร้อยแล้วไหม หนอนของเรากลายเป็นธงไทยที่เรียบร้อย แล้วดูดิตอนนี้มีสองธงติดกันแล้วเนี่ย นี่นี่นี่สองธงติดกันแล้ว นี่ตอนนี้ตัวเริ่มจะยาวแล้วนะครับตอนนี้สองธงติดกันแล้ว เนี่ยธงไทยสองธงติดกันน่ะประเทศชาติไทยเขาคงเห็นกันละโอ้โอ้ อ่า ทำไมมันค้างงี้ กินเรื่อยๆครับผมตัวจะได้ยาวๆแล้วจะมีหลายธง ซึ่งพอมีธงปุ๊บสีมันแปลกๆแฮะ เหมือนแปลกๆอ่ะ ประเทศชาติไทยใครมันทำกันแบบนี้ ดูดิ จากที่เราเป็นสวรรค์เราเป็นพระราชาของประเทศไทยได้ไง นี่เป็นไง ประเทศไทย ประเทศไทย ประเทศไทยของจริง โคตรยาวเลยประเทศไทยนี่ นี่เป็นไงเป็นไง นี่ เม็ดยาสีแดงเริ่มออกแล้วดูดิ โคตรใหญ่เลย ใหญ่มโหฬารตอนนี้อยู่ระดับสี่ร้อยแล้ว โอ้ต้องหาอาหารเยอะมากเลยแล้วไอตัวนั้นก็ใหญ่ต้วมเกินไปไหม นี่เป็นไงธงไทยโคตรยาวเลยอ่ะโอ้โหธงไทยสองอันติดกันแต่เป็นปึก ดูยังไงจะดูออกได้อย่างไรล่ะธงไทยสองอันติดกัน จะดูออกได้จริงไหม เนี่ยมันคือธงไทยจริงๆนะ เดี๋ยวตอนนี้ธงไทยมันยาวมาก โอ้โหแล้วนั่นอะไรเนี่ย เรียบร้อยธงไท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 ย
น่ากลัวไม่เล่นแล้วก็น่ากลัวเลย
หลอนอะ
แม่จะรู้จักเกมนี้ด้วยนะ Garten of Banban มันคือเกมที่ปวดหัวในที่สุดที่เห็นคนถ่ายคลิปเขาเล่น นั่นคือภาพสีนี่มัน
ดีดี
ชอบภาพสีมัน โลกของร่าง
ดีดีดี
ร้อนลบทิ้งเลยโคตรร้อนเลยต้องลบทิ้งเลยใช่ไหมแม่
ดีดี ดีดีตัวโคตรยาวใหญ่ยักษ์
บ๊ายบาย
ดูดิตัวใหญ่ยักษ์ตืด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 ในประเทศชาติไทยของเรามีกี่สี
ลองเหรอโฟม
นี่เป็นไงตัวอย่างใหญ่เลย ใหญ่พอๆกับตัวเลย ใหญ่พอๆกับตัวเลย
พ่อผิดได้ไหม
ได้เลย
มายุ่งอะไรกับฉัน ฮะไอประเทศอื่น จะเป็นประเทศไทย อยู่จะต่อสู้จะลบเหรออยู่จะลบเหรอผมไม่ลบผมไม่ผมไม่เชิญลบ ถ้าเชิญลบเชิญออกเลยครับเชิญเชิญยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งทำยิ่งรวย เอออันนี้ก็คือยาวมาก ตอนนี้อยู่ในระดับหกร้อยแล้วซึ่งเรายังไม่ได้อยู่ใน leaderboard พอ leaderboard มันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
พ่อเห็นไหมว่าเกมมีมอเตอร์ใหม่ด้วยพ่อมาดูดิ
แต่ไม่มีใครเป็นแสนเลยนะ มีแต่คำเป็นหมื่น
นี่คือมอเตอร์ที่ทำให้ไฟโหลดในการกดปุ่มพ่อดูนะพ่อเดี๋ยวนี้จะกดดาบ
โอ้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 
lightsaber พ่อดูนะ
อืม
ดี
เนี่ย
โอเคโอเค
ดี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 
มันเกิดขึ้นมาเลย
โคตรเยอะเลยอะ เดี๋ยวประเทศไทยเรายาวเกินไปเปล่าเนี่ยและอะไรคือสีสายรุ้ง โอเค เดี๋ยวถ้าเราตายเราก็จะไปเปลี่ยนจากธงไทยกลายเป็น เรนโบว์ก็คือขาวน้ำเงินเศษแดงจบ
นี่จะต่อสู้นะพ่อดูนะ
นี่แหละ
ระวังโทรศัพท์มันหลุดมือนะ
นี่กินเข้าไปอีกกินเข้าไปอีก
อยากได้เลย
กินเข้าไปอีกครับตอนนี้เรายังไม่ไม่หมดเวลา ต้องกินเข้าไปเยอะๆเลย โอ้และสีแดงนี่มันก็เยอะเยอะนะเนี่ยเยอะจนประเทศไทยเรามีสีแดงด้วยดังนั้นต้องกินสีแดงทั้งหมด และไอแดงก็มาเยอะ มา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  ไม่ต้องมาเล่น กับฉัน
แสงมาเลยพ่อดูดิ
นี่ดี นั่นไงไอไอบ้าไอบ้าดิ
ตายซะตายซะนี่แน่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 
ไออเมริกันจะสู้ไทยเหรอจะสู้ไทยเหรออเมริกัน จะสู้ไทยเหรอ จะสู้ไทยเหรอจะสู้ไทยเหรอ จะสู้ไทยเหรอ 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 โอเคครับผมหนอนเรนโบว์เองเราไปเริ่มกันหนอนเรนโบว์ใส่หมวกใส่ลุงเฮีย สวัสดีครับผมหนอนหนอนสายลุง <laughs> สายลุงแบบรัวๆนะครับผมจะเอาสายลุงแบบรัวๆซึ่งผมสามารถปล่อยสายลุงได้
วันนี้เขาใช้โทรศัพท์กันแล้ว
นี่นี่ เจเป็นไง เป็นไงสายลุงสายลุงสายลุง
หยุดนะนี่คือการปล้น
สายลุงของจริง
หยุดนะนี่คือการปล้น
สายลุงเป็นไงสายลุงจริงๆดูดิ ดูดิโคตรสายลุงเลยอะดู สายลุงอย่างนี้ดีอย่างแน่นอน นี่โอ้โหแล้วไอ้นั่นก็วิ่งไว ส่วนผมล่ะก็แค่ต้องเก็บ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 ตัวยาวขึ้นตัวยาวขึ้น อ่าตัวเรนโบว์นี่ก็ดีนะเนี่ย สีหมวกมงกุฎอย่างนี้ด้วย มาเลยมาเลย มาเลยเจ้าหนอนเจ้าหนอนเจ้าหนอน นี่เป็นไงสีลุง สีลุงใช้สีทุกอันดังนั้นขออนุญาตใช้ทั้งหมด ดูดิมู เรื่องของจริงอ่ะดูดิ ดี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  ตัวยังจะใหญ่เลย ใหญ่ออก อีออก ใหญ่ออก อือใครมันชอบแยกนะ ตอนนี้เรายังไม่หยุดใน leaderboard เพราะเรายังไม่ได้ยาวพอ เราจะต้องยาวพอใน leaderboard ให้ได้ ซึ่งเราต้องแซงระดับเก้าร้อยไปได้ เก้าร้อย เก้า เก้าพันไปแล้ว อือหือ ไอ้เจ้าหนอนก็สั้นไป เรานี่ยาวสุดอือหือ เรายังยาวอยู่นะครับ ต้องไปโซนที่ไม่มีคนเท่าไหร่เอ้ย อาหารเพียบเลย ขยายได้เพาะพันธุ์ดีแน่ นั่นเนี่ย ว่าละการต่อสู้กับคนเนี่ย
หยุดนี่
ดีดี นี่แน่นี่แน่กิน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 เข้าไป อะไรอีกเนี่ยท่อระบายน้ำอีกเหรอ
พ่อนี้คล้ายมือจริงไหมพ่อดูนะ
นี่ นี่เป็นไง
พี่เรานี่คล้ายมือจริงไหมดูดิ
นี่เป็นไง นี่เป็นไง นี่เป็นไงเป็นไง
แม่นี่คล้ายมือจริงไหมแม่ดูนะ
ตัวอย่างยาว
เอาปืนของเล่นมาบวกกับโทรศัพท์
นี่นี่นี่ นี่อะไรคือดวงดาวอีกแล้วยังบอกเราว่าเราโดนล้อมอ่ะไม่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 โดนไม่โดนเราไม่โดน แต่ว่ามันใหญ่เหลือเกิน แล้วไอ้ตัวแดงมันจะใหญ่ นี่เป็นไง สารเรนโบว์
แม่นี่เนี่ยจะ
สารเรนโบว์ทำให้มันกลายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆเลย อย่างสวยๆกลายพันธุ์ไปได้อย่างสวยๆอ่ะลอยลองตามสีแดงไปดิ จะลองเหรอ อยากจะลองเหรอ อยากจะลองเหรอ อยากจะลองของดีเหรอ เดี๋ยวโดนของดีเข้าให้เจ็บตัวแล้วจะมาด่าอีก อยากลองเหรอ ไอ้เทาชอบจะลองนะ ไอ้เทาอยากจะลองนะ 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 ไอ้เทาเนี่ยคิดจะลองนะ หวัดดีตัวอย่างใหญ่ นี่เห็นไหมยังไม่มีหอยทาก
พ่อปวดฉี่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 
ระวังลื่น
นี่ ตัวโคตรยาวใหญ่ยักษ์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  เอ้ยเอ้ยสลับสลับทำไม มันสามารถสลับ control ได้ เออเอ้ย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  ตัวยาวยักษ์ใหญ่ขนาดนี้
พ่อคือหลอดไฟหลอดไฟห้องน้ำเราเหมือนหลอดไฟที่โรงแรมไหมพ่อเหมือนไหม
ต้องเด่น
อืม
คิว
นี่ดีเป็นไง
Hello
ปล่อยให้ไปเรื่อย
What's up man can shake hand หน่อยพ่อพ่อ shake hand หน่อย
ตัวนี้ยังไม่มีใครใหญ่กว่าเราใช่ไหม มีเพียบเลยคนใหญ่
มุสปะจาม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 า
เรายังอยู่ไหม ที่หนึ่งที่สิบเรายังอยู่ในอันดับที่สิบไหม เก้าศูนย์ศูนย์โอ้โหอยู่ในระดับเก้าพันซะด้วยตอนนี้เรายังไม่ถึงเก้าพันเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องลุยลุยให้ถึงเก้าพันให้ได้ดีเป็นไงเป็นไงเป็นไงพระราชา พระราชาอย่างเรามันจะไม่ยอมแพ้ได้ยังไงเร็วเจ้าสายลูกจ๋าอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ สีทุกสีร่วมจืดร่วมใจร่วมแรงร่วมกันมาต่อกันจะเป็นสีหนึ่ง ซึ่งทุกคนก็ต้องรู้แหละอืม นอนใส่ลุงอย่างผมมันจะไม่ยอมแพ้ได้ง่ายๆก็เป็นไปไม่ได้ ดีแล้วก็ต้องไปที่ล้วน ดี ดี เกมนี้มันไม่มีเสียงยังไงดิ
พ่อ
เอ้
พ่อเดี๋ยวเนี่ยหันด้านน้ำให้นะพ่อดูนะเนี่ยจะกินพี่เราดูนะเนี่ยจะกิน
ย ดี ดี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 
วิธีการที่คนจะกินน้ำได้แบบชิว
เดี๋ยวไปตามไปตามสีเลย สีไปไปทางไหนแล้วไปทางนั้นโอเค โซเดียคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โห แล้วมันจะเยอะไปไหน โอ้โห ขึ้นหนึ่งพันไปละ เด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  เนี่ยโคตรยาวเลย ขึ้นหนึ่งพันแล้วดีใจกันหน่อย วิวขึ้นหนึ่งพันแล้วเย่เย่เย่โอเคขึ้นหนึ่งพันแล้วเราก็ต้องยาวขึ้นอีก ให้ได้มากที่สุด อือฮะ สามพันอย่างนั้นเหรอ นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่เป็นไงโคตรยาวใหญ่ยักษ์ เวนโว ไอ้นี่กล้าจะลองดีเหรอเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนอนจรจัดแสนจะโหด นี่เป็นไงหนอนจรจัด ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับแล้วไป ดูฉากเบื้องหลังกันเลย นี่นี่นี่จัดการจัดการ กินให้เยอะเยอะโอ้โหแล้วคนมันทำไมเยอะจังเลย ตายละ นี่ นี่ นี่ดีดี อืม อืม โอ้ เป็นไงอาหารโคตรเยอะเลยแถวนี้กินเบอร์รี่เข้าไปสิครับรออะไร โอ้สีแดงๆอย่างนั้นอย่าเข้าไปใกล้ๆนะครับ โอ้พี่ขี้ข้าสีแดงเลยเหรอ แล้วมันจะมาทำไมเนี่ยแมคโดนัลล์ รอบยังกับตัว ดี เป็นไง กินได้โคตรหนัก ยู เค ไม่กอดแมคโดนัลล์ โดโดแม็กโดนกินไปแล้วสหาย สหาย ทำไมแถวนี้มันเยอะจริงๆ สหายตัวเรายายมาก เราจนบรรยายไม่ได้เลย หน้าหอยทากเนี่ยมีหอยทากด้วยเนี่ยหอยทาก หอยทากป่า ดี ดี เรียบร้อยโดนกินเป็นการจังๆเลือโดนเลย